เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะ กวงมีเรื่องจะประกาศให้ทั่วหน้ากัน
ว่าลือกำลังจะปิดกิจการเพราะอาสำรวมไม่อยู่ไม่มีช่างผมบริการลูกค้าใช่ไหมล่ะ
ถูก ไม่ใช่เว้ยลองไปถามไอ้เพชรดูสิว่านางสำรวมมันกลับไปดูแลญาติที่ป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัดนั้นจริงหรือเปล่า
จริง
แต่พี่สำรวมไปรับจ็อบทำผมที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอครับ
บอกเขาทำไม
ก็ผมไม่อยากปกปิดความจริงกับใครอะครับมันไม่ดีนะครับคุณพลอยใส
โถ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 เพราะคนทำดีหวังผลเลว
เฮ้ยคอยดูนะมันกลับมากวงจะไล่มันออกทันทีเลยเพราะไม่มีนางสำรวมใช่ว่ากวงจะไม่มีทางออกเว้ยกวงอยากจะแนะนำให้รู้จักช่างทำผมคนใหม่ของกวงณบัดนี้ได้เลยทันแทน
สวัสดีครับ ผม เต่าสมศักดิ์
เป็นยังไงล่ะรูปหล่อนี่สูสีกับกวงเลยไหมล่ะบัดเธอ
เอ๊ะ อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวผมนะ อยู่ห่างๆผมไว้ เข้าใจ นี่พวกคุณกลัวผมใช่ไหม
ใช่ครับ
เด้
พลอยใสครับพลอยใสช่างผมคนใหม่ของเสียกวงคนนี้เขา
ฉันรู้แล้ว พี่เต่า โหดแบบเนี้ยใครจะกล้าตัดผมด้วย
เหม็นอะไรวะ อ๋อเหม็นหัว นางสำลีนี่เอง ท่านเทวัน มาช่วยหน่อยเร็ว
อะไรอีกล่ะลุงโพ
ก็จะอะไรล่ะจัดการนี่นางสำลีหน่อยเถอะ กะโหลกมันเหม็นเหลือเกินอะไรจะเป็นสาวเป็นนางฮะ ลอยใช่สกปรกอย่างนี้แบบนี้นะ ลุงโพรับไม่ได้
จะเหม็นจะหอมมันก็หัวเขาอะ
ไอ้พูดอย่างนั้นมันก็ถูกแต่ธรรมดาคนเราไม่ต้องดูแลความสะอาดบ้านเรือนใช่ไหม แล้วนี่ไม่ดูแลตัวเองเลยอย่างเงี้ยมันจะไหวเหรอ
เฮ้ย สำลีเป็นไรอ่ะทำไมเกาหัวยิกยิกยิกขนาดนั้น
ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันพี่คันหัวมากเลยอ่ะ
นี่ หยุดทำการบ้านสักพักนะแล้วมาเช็คดูหัวตัวเองว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสำลี นี่ คันขนาดเนี้ย หาหมอดูหน่อยไหม
หมอดูรักษาการคันได้ด้วยเหรอพี่
ได้พี่เพชรไงแหมยิ่งคันยิ่งแม่นยิ่งคันยิ่งแม่นเฮ้ย บ้าเหรอฉันหมายถึงหมอรักษาโรคต่างหากเล่า
คงเป็นรังแคธรรมดาละมั้งไม่ต้องไปหาหรอกเสียเวลาทำการบ้าน
โอ้ มันไม่ใช่รังแคธรรมดาแล้วล่ะสำลีเฮ้ย
เนี่ยสกปรกแบบนี้นะโอ้โหลุงพอรับไม่ได้
ไอ้เต่ากูขอไล่มึงออกฐานที่ทำให้พลอยสายนั้นกลัวจนสติแตก
ไล่ออกทำไม นี่ที่กรีดเนี่ยเพราะว่าชอบทรงผมทรงนี้มากเลยอะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่า
เปรี้ยวเลี้ยวซ้าย ร้ายแต่เราใจ
อะไรของลือวะ
ทำไม ก็ชื่อทรงผมใหม่ของคุณคนนี้ไงมีปัญหาเหรอ
ใช่ ฉันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองสวยแล้วก็รู้ใจขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
ของตัวเองแต่ก็โออะ
คือไอ้ฝีมือมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ว่านายคนเนี้ยครับ
เขาฝีมือดีมากเลยนะครับเนี่ยผมว่า ไหมครับคุณไพศาลว่าไหมทุกคน
ว่า
นี่เสี่ยกวงครับถ้าปล่อยให้หลุดมือไปอยู่ในมือคนอื่นนะผมว่าอาย เขาตายเลย
ใช่ เสียอยากจะถูกคนสมน้ำหน้าว่ามีตาหามีแววไม่เหรอ
โอ้โหคุณนี่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับนายพีมะเลยนะ
แหม ฉันทำทรงผมใหม่แค่เนี้ยขี้หึงขึ้นมาเลยนะ สวยใช่ไหมล่ะ
น่ากลัวกว่าเดิมต่างหากเรา นี่เสียที่หลังจะรับพนักงานใหม่ช่วยสืบประวัติให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
นี่ คุณเต่าต่อไปนี้ไม่ต้องไปไล่ชกใครเขาตามร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมาอยู่กับกวงเนี่ยดีแล้วนะ
จับตัวผมมา
นี่ทุกคนไม่ฟังกันเลยหรือไงในเต่านี่กำลังมีปัญหานะให้เขากลับไปที่อื่นเถอะ
โอ้ยนี่ สุดยอดช่างตัดผมเลยอะเนี่ยให้กลับไปได้ยังไงนายเป็นไรมากปะเนี่ยน้องเต่านะ
คุณน่ะเป็นอะไรมากหรือเปล่า พูดอยู่คนเดียวเนี่ย
นายเต่าคนนี้ทำผิดกฎหมายกำลังหนีคดีมาหลบกบดานอยู่ที่นี่ยังไงเล่า
ฉันไม่เชื่อ นี่นายมาใส่ร้ายเขาทำไมอ่ะ
เอ้านี่คุณผมไม่ได้ใส่ร้ายเขาแต่ในเต่านี่เขาไม่ เฮ้ยหลบแล้วหลบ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 
ครับ ครับแม่ครับ หนูทำตัวโหดอย่างที่แม่สั่งไว้เป๊ะเลยครับ ไม่มีครับ พวกนี้กลัวหนูจนหางชี้เลยครับแม่
ไม่ใช่หมา
ครับ แล้วตกลงเรื่องไปถึงไหนแล้วครับ ฮะ ตายแล้ว ฮะ หนูฆ่าคนตาย
ฆ่าคนตาย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา